ได้ภาพยัง พอกดยังยังไม่รู้เลยว่ากด
กดแล้ว
อ่ะกดแล้วเหรอสวัสดีครับ โอบอ้อมไลท์ติ้งนะครับ นี่คือหลอด ไฟฝนดาวตกยาวสามสิบเซน ชุดหนึ่งมีแปดมีแปดท่อนนะครับสามสิบเซน ราคาห้าร้อยยี่สิบบาท สามารถไปติดต้นไม้ได้นะครับ ต้นไม้ต้นเล็กๆติดรอบต้นไม้นี่ผมจำลองว่าตัวผมเป็นต้นไม้นะครับพันรอบต้นไม้
ผมเนยลืมลงเฟซบุ๊ก
นะครับ ให้ดูลักษณะของแสงที่ที่ไหลฝนดาวตกยาวสามสิบเซน พันรอบต้นไม้จัดปีใหม่ จัดตกแต่งบ้านตกแต่งโชว์รูม นะครับที่มีต้นไม้ รีสอร์ทโรงแรม สามารถไปพันรอบต้นไม้ได้นะครับ ก็แสงที่ขายดีก็แสงสีน้ำเงินกับสีขาวนะครับ นี่เปิดให้ดูลักษณะของแสงนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินและสีขาว พันรอบต้นไม้จะทำให้ต้นไม้ดูเหมือนกับไฟฝนดาวตก ราคาไม่แพงครับห้าร้อยยี่สิบบาทสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม หรือ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สวัสดีครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับ